มาถึงแล้วทุกคนเบรกเบรกเดี๋ยวโอ้โห สวัสดีทุกคนเอาอีกแล้วนี่มีของเล่นมาพร้อมหน้าพร้อมตาจัดขบวนเต็มคาราเบลแบบนี้ก็แสดงว่าจะมีของเล่นชิ้นใหม่มาอีกแล้วทุกคนนี่โอ้โห นี่ มีทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ รถก่อสร้างรถเกษตรแน่วันนี้พี่แม็กจะมีของเล่นชิ้นใหม่มาให้ดูทุกคน แต่ต้องอดใจรอก่อนนะทุกคนนี่ สั่งให้เจ้ารถดั้มเอามาเช้าๆหน่อยป่านนี้ก็ยังไม่มาถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ทุกคน มาถึงแล้วทุกคนเบรกเบรกเดี๋ยวโอ้โห ถอยถอยถอย นี่โอ้โหนี่บอกมาเช้าเช้านี่เป็นไงมาแบบรีบแบบเร่งอ่ะมาดูทุกคน มันคืออะไรอ่ะจะรถดั้มไปพักผ่อนก่อนแน่ อันนี้แรงดีทุกคน อ่ะ มาดูดีกว่าว่า ของเล่นชิ้นใหม่คืออะไรทุกคนแน่ เดี๋ยวจะแกะกัน เอาเวลาแกะก่อนทุกคนนี่ แกะอย่างรวดเร็ว นี่โอ้โหนี่สามชิ้นเลยทุกคน <laughs> เป็นไงวันนี้ของเล่นชิ้นใหม่สามชิ้นเลย มันจะเป็นอะไรอ่าเดี๋ยวจะมาดูกันทุกคนนี่ โอ้อันนี้ดูแล้วเหมือนรถไถทุกคน นี่ก็จะเป็นรถตำรวจนี่ นี่มีปืนด้วยนี่เหมือนรถถังเลยอ่ะสามชิ้น เดี๋ยวมาแกะดูข้างในทุกคน อันนี้มันเป็นรถตีลังกานะทุกคนนี่ อ่าอันนี้เป็นแบบ รถถังนะทุกคนเหมือนรถถังนี่มีปืนใหญ่ข้างบนด้วย <laughs> นี่มีสวิตช์ไฟด้านหลังแล้วก็ใส่ถ่านใต้ท้องนี่นะทุกคนนะนี่ ใส่ถ่าน สอง เอ สองก้อนนี่นี่ อ๋อนี่เหมือนรถถังเลยสวยๆเก็บไว้กัน นี่ดูกล่องนี้ อ่าอันนี้ก็จะเหมือนรถตำรวจนะทุกคนนี่มีสวิตช์มีที่ใส่ถ่านเหมือนกันอ่า นี่ อันนี้เหมือนรถไถทุกคนนี่ อ่าเหมือนกันเลย เป็นรถตีลังกาทั้งหมดเลยนะทุกคนนะนี่เดี๋ยววันนี้จะมาสนุกกันทุกคนนี่ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเอาอุปกรณ์มาก่อนเทรงนี่ อันนี้เขาเรียกกระด้งก้นลึกนะทุกคน <laughs> อ่าจัดเรียงก่อนเดี๋ยวใส่ถ่านก่อนทุกคนนี่ ใส่อย่างรวดเร็วนี่ อย่ากระพริบตาเลยทีเดียวทุกคนมันแน่คืนวันนี้มันแน่ อืม แน่ เอาละทุกคนพร้อมกันหรือยัง พร้อมจะบันเทิงกันหรือยัง <laughs> อ่ะทุกคนอย่าเริ่ม เริ่มเริ่มทีละขั้นก่อนนะทุกคนนะนี่ปล่อยเจ้ารถตำรวจก่อนแน่ดูซิ ครับ นี่โอ้หงายท้องเลยทุกคนนี่ ปกติแล้วมันจะมันจะพลิกขึ้นคนเดียวทุกคนนี่นี่ นี่อ้าว คันหนึ่งไม่มันสองคันไปเลย นี่ นี่โอ้โห นี่ ลอง กระรถถังด้วยทุกคนนี่เอาเลยลุยกันเลย นี่โอ้ เอาเอาขึ้นได้ไหมขึ้นได้ขึ้นได้ทุกคนนี่ ไม่มีพลิกอยู่แล้วนี่พลิกแล้วก็หงายท้องแล้วก็ลุกขึ้นได้เหมือนเดิมทุกคนนี่ โอ้โห อ่า ดู ดูใครจะ ถ้าถ้าหงายท้องแล้วนิ่งนี่แสดงว่าแพ้นะทุกคนนี่ใครจะเป็นผู้ชนะ <laughs> อ่าจะรถถัง อ๋อว่าไงอ่าขึ้นได้พลิกขึ้นได้ทุกคน อ่า <laughs> โอ้โหวุ่นวายทีเดียว เคยได้ยินแต่จับปูในกระด้งนี่ <laughs> มาดูรถตีลังกาในกระด้งทุกคนนี่ อือหือ เอาไหวไหมไหวไหม ใครจะเดี้ยงก่อนทุกคนนี่ใครจะเดี้ยงก่อนมาลุ้นมาดูนี่มันต้องมี อ้าวจะรถหายหงายท้องไปแล้วว่าไงขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ <laughs> อืม เดี๋ยวดูนะทุกคนเนี่ย จับตาดูให้ดีๆมันจะมีใคร เกมก่อน <laughs> มี มีคันไหนเกมก่อนทุกคนนี่ เอา เอานี่พร้อมกันเลยพร้อมกันเลย อ่า เอาเอาละติดติดติดสองแล้วทุกคน โอ้โห game over โอ้แสดงว่ายกนี้เสมอทุกคนนี่ เสมอกันเรียบร้อยทั้งสามคันทุกคนนี่ ไปไม่เป็นเลย <laughs> ค้างตึงอย่างนี้เลย อ๋อ อ่า จบเกมก็เป็นอันว่าเสมอกันทุกคน <laughs> ปิดไว้เลย อ่ะ ปิดนี่โอ้โหนี่เกมนี้ไม่มีใครแพ้ใครชนะโอเค เยี่ยมเยี่ยมเอาละทุกคนโอ้ วันนี้ของเล่นเจ๋งเล่นสนุกมากทุกคนนี่ เจ้ารถตีลังกาสามคันเลย เอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้พี่แม็กจะต้องขอตัวเพียงแค่นี้ก่อน อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แม็กด้วยนะทุกคนนะ นี่พี่แม็กมีของเล่นเยอะแยะเลย แล้วจะไม่มีมาใหม่อีกเรื่อยๆนะทุกคนนะอ่าเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน